เทศบาลตำบลลานกระบือ ยกฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลตำบลลานกระบือ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2542 ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะสุขาภิบาล เป็นเทศบาล พุทธศักราช 2542 ปัจจุบันอาคารสำนักงานตั้งอยู่ณเลขที่ 9/9 หมู่ที่ 2 ตำบลโนนพลวง อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร ประชากรทั้งสิ้น 4,422 คน แบ่งเป็นชาย 2,186 คน หญิง 3,236 คน มีพื้นที่ประมาณ 8.5 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น 6 ชุมชนย่อย คือ ชุมชนย่อยโนนตากแดด ชุมชนย่อยโนนสมอ ชุมชนย่อยไร่ป่งเป้า ชุมชนย่อยโนนใน ชุมชนย่อยโนนทอง และชุมชนย่อยโนนทอง2 มีรายได้ตามปีงบประมาณ 2555 เป็นเงิน 83,745,609 บาท 71 สตางค์ รายจ่าย 68,794,737 บาท 47 สตางค์ ซึ่งมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเป็นเงิน 14,958,072 บาท 24 สตางค์ ลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบตั้งอยู่ระหว่างพื้นที่ 4 จังหวัดคือ จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดสุโขทัย ระยะห่างแต่ละจังหวัดประมาณ 60 กิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีแหล่งน้ำใต้ดินอุดมสมบูรณ์ และแหล่งน้ำจากโครงการท่อทองแดง ที่ผันจากแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชร สามารถทำนาได้ปีละ 3 ครั้ง เป็นพื้นที่สัมปทานขุดเจาะน้ำมันดิบที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีวัฒนธรรมประเพณี ภาษา และอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้ยังมีอดีตพระอริยสงฆ์ที่ชาวอำเภอลานกระบือเคารพนับถือ คือ หลวงพ่อขำ หลวงพ่อกลับ และหลวงพ่อไสว จึงเป็นที่มาของศูนย์รวมใจ ที่ทำให้ประชาชนมีความรัก ความสามัคคี และชุมชนมีความเข้มแข็ง จากข้อมูลและศักยภาพของพื้นที่ดังกล่าวข้างต้น มีส่วนส่งผลให้การบริหารงานของเทศบาลตำบลลานกระบือ มีความโดดเด่นในเรื่องการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคม ซึ่งผู้บริหารองค์กรมีบทบาทในการกำหนดแนวทางการบริหาร ให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนา และพนักงานในองค์กรก็นำนโยบายไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เทศบาลตำบลลานกระบือได้ยึดแนวทางการบริหารตามหลักของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนประกอบด้วย 1. หลักนิติธรรม คือการนำหลักการนำกฎหมายมาใช้ในการปฏิบัติงาน ซึ่งเทศบาลตำบลลานกระบือได้ให้ความสำคัญในด้านของการบังคับใช้กฎหมาย โดยการจัดโครงการฝึกอบรมให้ความรู้เพิ่มประสิทธิภาพส่งเจ้าหน้าที่ไปเข้ารับการฝึกอบรมเป็นประจำทุกปีเพื่อให้ทราบกฎระเบียบกฎหมายใหม่ๆที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเทศบัญญัติของเทศบาลให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับพระราชบัญญัติที่มีการเปลี่ยนแปลง 2. หลักคุณธรรมคือหลักเกณฑ์การยึดมั่นในความถูกต้องดีงามซึ่งเริ่มตั้งแต่ผู้บริหารของเทศบาลคือนายกเทศมนตรีได้รับการแต่งตั้งได้เป็นประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอลานกระบือ และท่านได้นำแนวคิดวิธีปฏิบัติในเรื่องของคุณธรรมมาใช้ในองค์กร เริ่มตั้งแต่การสนับสนุนส่งเสริมให้บุคลากรเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมประเพณีของชุมชน มีการเปิดรับสมัครบุคลากรโดยใช้หลักคุณธรรมคือเน้นที่ความสามารถ และวัดผลการทำงานอย่างเป็นระบบโดยเน้นที่ผลงาน 3. หลักความโปร่งใส โดยในส่วนหลักของความโปร่งใสนั้นเทศบาลตำบลลานกระบือมีแนวทางการปฏิบัติงานที่สามารถตรวจสอบได้ซึ่งประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของเทศบาล จากการบริหารงานด้วยความโปร่งใส ส่งผลให้เทศบาลตำบลลานกระบือได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานปปช.ให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบด้านการป้องกันการทุจริตประจำปี 2557 ถึง 2559 4. หลักการมีส่วนร่วมเนื่องจากเทศบาลตำบลลานกระบือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนและมีหน้าที่ในการบริการสาธารณะ เทศบาลตำบลลานกระบือจึงเน้นกระบวนการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและตอบสนองความต้องการของประชาชนได้มากที่สุด ซึ่งเทศบาลตำบลลานกระบือได้สนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่กระบวนการจัดเวทีประชาคมเพื่อวางแผนพัฒนาเทศบาล เวทีแสดงความคิดเห็นในการจัดงานประเพณีวัฒนธรรม เข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมเป็นคณะกรรมการเปิดซองและตรวจรับงานของเทศบาล ตลอดจนเป็นคณะกรรมการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาเป็นต้น 5. หลักความรับผิดชอบ เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีการตระหนักในสิทธิและหน้าที่ มีสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม ใส่ใจปัญหาสาธารณะ ตลอดจนการเคารพในความเห็นที่แตกต่าง และความกล้าที่จะยอมรับผลจากการกระทำของตน เทศบาลตำบลลานกระบือ จึงได้ดำเนินการทำทำเนียบผู้บริหาร พนักงาน ป้ายชื่อประจำตัว และประจำโต๊ะทำงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้ผู้มาติดต่อได้รับการบริการที่รวดเร็ว ประทับใจ นอกจากนี้ เทศบาลยังได้จัดทำผังกำหนดระยะเวลาการปฏิบัติงาน ให้ประชาชนได้รับทราบ เพื่อเป็นการติดตามและตรวจสอบการให้บริการของเทศบาล 6. หลักความคุ้มค่า เทศบาลตำบลลานกระบือ ตระหนักในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จึงกำหนดแนวทางการบริหารจัดการบุคลากร และงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ โดยเป็นการฝึกอบรมให้บุคลากร มีทักษะความรู้ความสามารถ ตลอดจนนำเทคโนโลยีมาใช้ เช่น อินเทอร์เน็ต โทรศัพท์ Line Facebook ในส่วนของการใช้จ่ายงบประมาณ มีคณะกรรมการกำหนดราคากลาง โดยใช้หลักวิชาที่ถูกต้อง และขอบุคลากรจากหน่วยงานภายนอก ที่มีความรู้มาร่วมกำหนดราคากลาง และมีการแต่งตั้งประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการเปิดซอง และตรวจรับงานเป็นต้น
เทศบาลนะครับเป็นหน่วยงานบริหารส่วนท้องถิ่นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีการดูแลนะครับดูแลจัดการบริหารงานสาธารณะนะครับให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งเทศบาลเนี่ยเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดนะครับกับประชาชน นะครับมากที่สุดนะครับในส่วนของเทศบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการบริหารงานต่างๆนะครับเราก็พยายามที่จะ การทำงานอยากจะให้โดยจะให้ทางประชาชนใน มีที่มีอยู่ในเขตเทศบาลนั้นมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทั้งหมดนะครับทุกๆด้านนะครับเราจะให้เริ่มตั้งแต่มี ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันใช้ร่วมกันรักษานะครับนี่คือหลักในการบริหารงานของผมนะครับซึ่งดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีมา10 กว่าปีนะครับก็พยายามที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับในทุกด้านโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนะครับเราต้องอาศัยนะครับประชาชนหรือหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในเขตเทศบาลนะครับที่จะต้องเข้ามาช่วยกัน แก้ไขปัญหาในส่วนของปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในส่วนของเทศบาลนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานเราต้องมีเครือข่ายต่างๆที่เกิดขึ้น ในเทศบาลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเครือข่าย ในการช่วยเหลือทำงานนั้นนะครับเราจะมีเครือข่ายตั้งแต่ทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มอาชีพก็จะเป็นเครือข่ายกันที่จะทำงานร่วมกันกับเทศบาลนะครับเพื่อตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของประชาชนให้อย่างสูงสุดครับ
จากการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาลส่งผลให้เทศบาลตำบลลานกระบือมีความสามารถในการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐเอกชนและประชาสังคมให้โดดเด่นซึ่งสามารถนำเสนอเป็นเครือข่ายจำนวน 4 เครือข่ายคือ 1. เครือข่ายการบริหารจัดการขยะมูลฝอย 2. เครือข่ายผู้สูงวัยเทศบาลตำบลลานกระบือ 3. เครือข่ายวัฒนธรรมชุมชนลานกระบือ 4. เครือข่ายโครงการหน้าบ้านหน้ามอง โดยสามารถสรุปรายละเอียดความเป็นมาและผลงานแต่ละเครือข่ายดังนี้ 1. เครือข่ายการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เครือข่ายการบริหารจัดการขยะมูลฝอยเริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ในลักษณะเครือข่ายภาครัฐ เพื่อที่จะร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาขยะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตนเองประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนพลวงองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเทศบาลตำบลช่องลมและเทศบาลตำบลลานกระบือ ซึ่งองค์กรทั้ง 4 แห่งมีการกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน มีการประสานงานกับหน่วยงานที่มีความรู้ด้านวิชาการ คือมหาวิทยาลัยนเรศวรให้ทำการศึกษาความเหมาะสมในการกำจัดขยะ โดยใช้พื้นที่ของเทศบาลจำนวน 13 ไร่ ซึ่งมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ทำการศึกษาความเหมาะสม นำเสนอข้อมูลพร้อมทั้งนำคณะผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศึกษาดูงานเพื่อประกอบการตัดสินใจในการคัดเลือกแนวทางการแก้ไขปัญหาขยะ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 4 แห่ง ได้ตัดสินใจคัดเลือกการบริหารจัดการขยะแบบวิธีเชิงกลชีวภาพหรือ MBT และมีการจัดทำ MOU ในการร่วมลงทุนแก้ไขปัญหาขยะ โดยลงทุนแห่งละ 1 ล้านบาทต่อปี การดำเนินการของเครือข่ายจัดการขยะมูลฝอยแบบ MBT ประสบผลสำเร็จในการจัดการขยะแบบไม่กระทบสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีขยะที่เข้ารับการกำจัดประมาณ 2,500 ตันต่อปีแต่เครือข่ายการจัดการขยะมูลฝอยยังให้ความสำคัญในการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางและการจัดการขยะแบบมีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน จึงได้จัดทำโครงการเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปเช่น 1. โครงการธนาคารขยะของโรงเรียนในเขตเทศบาล 2. โครงการทอดผ้าป่าขยะ 3. โครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 4. โครงการรณรงค์คัดแยกขยะ 5. โครงการชุมชนปลอดขยะ 6. โครงการหมักจุลินทรีย์ด้วยเศษอาหารเป็นต้น จากผลการดำเนินงานของเครือข่ายดังกล่าวข้างต้นทำให้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เข้ามาร่วมจัดทำ MOU เพิ่มอีก2แห่งคือองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทับแรดและองค์การบริหารส่วนตำบลจันทิมา และจากการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาเป็นรูปธรรม ทำให้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งแนวทางการดำเนินงานในอนาคตเครือข่ายก็มีการกำจัดขยะในต้นทางให้มากที่สุด และนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก่อนการส่งไปบ่อบำบัด และพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ให้สามารถบริหารจัดการขยะเองโดยไม่ต้องจ้างหน่วยงานอื่นเข้ามาดำเนินการเพื่อประหยัดงบประมาณ 2. เครือข่ายผู้สูงวัย เครือข่ายผู้สูงวัยเทศบาลตำบลลานกระบือเริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2548 เกิดขึ้นจากการรวมตัวของเครือข่ายผู้สูงวัยภาคประชาชนในเขตเทศบาลตำบลลานกระบือซึ่งเหตุผลของการจัดตั้งเครือข่าย เนื่องจากผู้สูงวัยมีจำนวนมากขึ้นการมีปัญหาด้านสุขภาพของผู้สูงวัย และผู้สูงวัยส่วนมากไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากบุตรหลานที่เพียงพอ นอกจากนี้ สวัสดิการของผู้สูงวัยที่ได้รับจากภาครัฐยังไม่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้สูงวัยได้อย่างเต็มที่ เทศบาลตำบลลานกระบือจึงเข้าไปสนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานของเครือข่ายให้เป็นรูปธรรมเข้มแข็งและสามารถพึ่งตนเองได้ โดยมีการประสานงานประชุมหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านผู้สูงวัยเช่นโรงพยาบาลสาธารณสุขอาสาสมัครสาธารณสุขตัวแทนผู้สูงวัยระดับชุมชนจัดตั้งชุมชนผู้สูงวัยระดับเทศบาลซึ่งในเบื้องต้นมีการจัดกิจกรรมของชมรมเช่นการนั่งสมาธิการออกกำลังกายการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมการดูแลสุขภาพและจัดกิจกรรมนันทนาการเป็นต้น เมื่อเครือข่ายผู้สูงวัยสามารถมีกิจกรรมที่พึ่งพาตนเองได้แล้วยังส่งเสริมให้สร้างเครือข่ายกับชมรมผู้สูงวัยเทศบาลในจังหวัดกำแพงเพชรประกอบด้วย 1. เทศบาลตำบลช่องลม 2. เทศบาลตำบลพรานกระต่าย 3. เทศบาลตำบลปากดง 4. เทศบาลตำบลขานุวรลักษบุรี 5. เทศบาลตำบลสลกบาท ปัจจุบันกิจกรรมที่ดำเนินในเครือข่ายผู้สูงวัยประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงวัย โดยเทศบาลตำบลลานกระบือ 2. โครงการส่งเสริมการอ่านแก่ผู้สูงวัย โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร 3. โครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปาก โดยโรงพยาบาลลานกระบือ 4. โครงการตรวจสุขภาพประจำปี โดยสปสช.เทศบาลตำบลลานกระบือ โครงการที่ดำเนินโดยเครือข่ายผู้สูงวัยเทศบาลตำบลลานกระบือประกอบด้วย นวัตกรรมการใช้สมุนไพรบำบัด พอกหน้า แช่มือ แช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพร การทำน้ำยาล้างจาน การทำน้ำยาบ้วนปาก การรวมกลุ่มกันออมเงิน การเยี่ยมผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านเป็นต้น ผลงานความสำเร็จในการดำเนินเครือข่ายคือ ผู้สูงอายุได้ตระหนักในคุณค่าของตนเอง และนำความรู้ประสบการณ์ มาถ่ายทอดสู่บุตรหลานและสังคม ผู้สูงอายุมีการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องตามหลักสาธารณสุข มีการพึ่งพาอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเครือข่าย และเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป โดยได้รับเกียรติคุณชมรมผู้สูงวัยดีเด่นจังหวัดกำแพงเพชร และรางวัลชมรมผู้สูงวัยดีเด่น ด้านการส่งเสริมทันตสุขภาพระดับจังหวัดกำแพงเพชร 3. เครือข่ายวัฒนธรรมท้องถิ่นลานกระบือ เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2554 เป็นลักษณะเครือข่ายที่มีการทำงานร่วมกันของภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ของเทศบาลตำบลลานกระบือ ที่มีแนวคิดร่วมกัน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณี ไม่ให้สูญหายไป เพื่อสืบสานประเพณีไว้ให้รุ่นลูกหลานต่อไป และเป็นการใช้เครือข่ายวัฒนธรรมมาเป็นแนวทาง การสร้างความสามัคคีในชุมชน ให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง ด้วยการนำแนวทางของบรรพบุรุษ และวิถีชีวิตพระพุทธศาสนา มาใช้ในการดำเนินการเครือข่าย และสามารถสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นได้ด้วย ส่งเสริมการท่องเที่ยว รวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนอีกแนวทางหนึ่ง โดยสมาชิกเครือข่ายประกอบด้วย 1. เทศบาลตำบลลานกระบือและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอลานกระบืออีก 7 แห่ง 2. ส่วนราชการในเขตอำเภอลานกระบือประกอบด้วย โรงเรียนอนุบาลลานกระบือ ที่ทำการปกครองอำเภอ สภาวัฒนธรรมอำเภอจังหวัด สถานีตำรวจภูธรลานกระบือ และโรงเรียนลานกระบือวิทยาเป็นต้น 3. มีภาคเอกชนที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายคือ บริษัทปตท.สผ.จำกัด 4. ภาคประชาสังคมประกอบด้วย วัดแก้วสุริฉาย เครือข่ายผู้สูงอายุ ชมรมอสม.ผู้นำชุมชน และผู้นำท้องถิ่นเป็นต้น ซึ่งสมาชิกเครือข่ายทั้ง 4 ส่วนได้ร่วมการดำเนินการและจัดตั้งเครือข่ายโดยเริ่มตั้งแต่ การประชุมออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเครือข่าย สร้างองค์ความรู้ร่วมกันด้วยการรวบรวมเป็นข้อมูลรายบุคคลจากปรัชญาชาวบ้านผู้สูงวัย และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลระหว่างเครือข่ายพร้อมทั้งจัดให้มีการประชุมสัมมนาและวางแผนจัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานของเครือข่าย นอกจากนี้ยังจัดทำเอกสารความรู้ด้านวัฒนธรรมเผยแพร่ผ่านเอกสารสื่อสิ่งพิมพ์และเว็บไซต์ผลการดำเนินงานของเครือข่ายในปัจจุบันมีลักษณะ 1. การอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ร่วมจัดกิจกรรมอนุรักษ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนประกอบด้วยการจัดงานลอยกระทงการจัดงานวันสงกรานต์การจัดงานวันวิสาขบูชาการจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาการจัดงานวันออกพรรษาเป็นต้น 2. การอนุรักษ์โบราณสถานและโบราณวัตถุ 3. การอนุรักษ์ภาษาถิ่น 4. การอนุรักษ์ศิลปะพื้นบ้าน 5. การอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน 6. การอนุรักษ์อาหารพื้นบ้าน ผลจากการดำเนินงานของเครือข่ายวัฒนธรรมชุมชนลานกระบือดังกล่าวเป็นที่ประจักษ์และประสบผลสำเร็จส่งผลให้หน่วยงานอื่นเล็งเห็นความสำคัญของงานเครือข่าย โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรได้อุดหนุนงบประมาณในการก่อสร้างอาคารในการรวบรวมโบราณวัตถุของชุมชนนอกจากนี้เครือข่ายยังได้เล็งเห็นความสำคัญในการอนุรักษ์โบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่เทศบาล โดยเตรียมจัดทำโบราณสถานเพิ่มคือโรงพักสถานีตำรวจเก่าและบ้านผู้นำเก่าเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติของชุมชนลานกระบือ และสร้างเยาวชนให้ร่วมเป็นมัคคุเทศก์เพื่อซึมซับประวัติของบรรพบุรุษและสร้างรายได้เสริมพร้อมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของชุมชนต่อไป 4. เครือข่ายโครงการหน้าบ้านหน้ามอง เครือข่ายโครงการหน้าบ้านหน้ามอง เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช 2553 เป็นเครือข่ายการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นจากการบริหารงานของเทศบาลร่วมกับคณะกรรมการชุมชนหน่วยงานภาครัฐและพัฒนาต่อเนื่องจากเครือข่ายทั้ง3เครือข่ายที่ได้นำเสนอมาข้างต้น โดยแนวคิดจากสภาพพื้นที่ของเทศบาลเป็นลักษณะกึ่งเมืองกึ่งชนบท จึงทำให้เทศบาลต้องดำเนินการจัดรูปแบบการพัฒนาให้เหมาะสมกับพื้นที่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน โดยเน้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินงาน ร่วมรับผิดชอบ และร่วมประเมินผล ซึ่งการพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม ภายในเขตเทศบาล ต้องอาศัยเทศบาล หรือชุมชนใดชุมชนหนึ่ง ปฏิบัติงานเพียงลำพังคงไม่ประสบผลสำเร็จ เทศบาลตำบลลานกระบือ จึงได้ร่วมกับคณะกรรมการชุมชนทั้ง 6 ชุมชน จัดทำเครือข่ายโครงการหน้าบ้านหน้ามอง เพื่อร่วมกันรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสะอาดของชุมชน โดยมีแนวทางการดำเนินการ เริ่มตั้งแต่การเชิญหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ เช่น ที่ทำการปกครองอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ เกษตรอำเภอ พัฒนาชุมชนอำเภอ โรงเรียนในเขตเทศบาล วัดแก้วสุริฉาย และบริษัทปตท.สผ.สยามจำกัด เพื่อนำเสนอแนวทาง พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็น และให้กรรมการทั้ง 6 ชุมชน จัดทำเครือข่ายร่วมมือกันในการดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความปลอดภัย ซึ่งการดำเนินงานตามแนวทางดังกล่าวข้างต้น ทำให้เครือข่ายได้ร่วมกับประชาชนในชุมชนของตนเอง พัฒนาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของชุมชน ทุกชุมชนมีการแลกเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์พันธุ์พืช พันธุ์ไม้ในระหว่างเครือข่าย มีการปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน ตลอดจนช่วยเหลือและมีความเห็นอกเห็นใจกัน นอกจากพื้นที่แต่ละชุมชนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว ยังมีการพัฒนาต่อยอดผลงานเด่นแต่ละชุมชน เช่น ชุมชนย่อยไร่ป่งเป้าปลอดขยะ ชุมชนย่อยโนนในปลอดภัยทางถนน ชุมชนย่อยโนนสมอส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมเป็นต้น และในส่วนของหน่วยงานอื่นที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่าย การพัฒนาโครงการหน้าบ้านหน้ามอง ก็มีเพิ่มขึ้น เช่น วัดแก้วสุริฉาย โรงเรียนเทศบาลลานกระบือ โรงเรียนลานกระบือวิทยาเป็นต้น
โครงการหน้าบ้านหน้ามองนี้คือได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนะคะ มีงบให้ แล้วก็สิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้ก็คือ ทำให้ชุมชนเราน่ามองสวยขึ้น และ ความร่วมมือของคนภายในชุมชนเรา การมีส่วนร่วมเราจะไม่ใช่เฉพาะ วัยผู้ใหญ่นะคะ วัยเด็กเราก็ทุกคนก็เข้ามาช่วยกันตรงนี้ค่ะ
ผลจากการดำเนินงานดังกล่าวข้างต้น ส่งผลให้พื้นที่เทศบาลตำบลลานกระบือ มีความเป็นเมืองน่าอยู่ ประชาชนมีความปลอดภัยในเรื่องของการจราจร อุบัติเหตุลดลง ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความรักความสามัคคี เห็นอกเห็นใจกัน และมีความต้องการที่จะเข้ามาร่วมพัฒนา ให้เกิดความยั่งยืนในชุมชน ด้วยผลสำเร็จดังกล่าวข้างต้น ตามแนวทางของการทำงานเครือข่าย และเครือข่ายจะต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เครือข่ายโครงการหน้าบ้านหน้ามอง จะขยายผลการพัฒนาไปสู่หน่วยงานต่างๆ ที่มีอยู่ในพื้นที่เทศบาล เพื่อให้เป็นเมืองน่าอยู่ และในระดับครัวเรือน จะเน้นให้มีการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทาน เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่าย และปลอดจากสารพิษ
ตอนแรกก็มีโครงการของเทศบาลคือหน้าบ้านหน้ามองค่ะ ประกวดโครงการ ทางชุมชนเราก็เข้าร่วม ประกวดด้วยค่ะ ก็มีร่วมมือกันทำถนนหนทางให้ปลอดภัยสะอาด แล้วก็ปลูกต้นไม้ ให้สวยงามค่ะ
เรื่องของขยะแล้วครับ
ขยะก็คือตอนแรกก็จะมีคนในชุมชนเราคัดแยกขยะใน หลังคาเรือนของตนเองก่อนค่ะ คัดแยกเสร็จแล้วก็นำไป ขายได้เงินแล้วก็เอาขยะที่รีไซเคิลได้ก็มารีไซเคิลใช้ในชุมชน ค่ะ ชุมชนก็สะอาดค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นระเบียบเรียบร้อย
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ ค่ะ
รู้สึกชอบไหมครับที่ชุมชนเป็น
ชอบค่ะ